สวัสดีครับ เอฟ ซี นี่คือต้นมะม่วงหาวมะนาวโห ทุกปีเนี่ยมันมันดกดกมาก แต่ปีนี้ก็ดกครับ ดกแต่ว่า บังเอิญบังเอิญ วัวเนี่ยวัวเนี่ยมันกินหมด กินลูกอ่อน กินใบอ่อน กินต้นอ่อน แต่สิ่งปัญหาที่ตามมาก็คือมันมี มันมีเพลี้ยราไอ เชื้อราเชื้อราดำนะครับ มันก็เป็นราดำเยอะทีเดียว เราก็ไม่ค่อยได้ดูแลมันเนี่ย ลูกมันดกจนกระทั่ง เราก็ไม่ได้ค่อยได้กินมัน แต่ว่าเขาบอกว่ากินไอเนี่ย วันละสักเจ็ดเม็ดเนี่ยก็สักเจ็ดลูกเนี่ย ร่างกายจะแข็งแรงมาก ต่อต่อสู้โรคภัยไข้เจ็บได้ นะครับ ที่ที่เอ่อที่ที่เถียงนาเนี่ยจะมีอยู่สองต้น นะครับ จะมีอยู่สองต้น แต่ที่บ้านใหญ่ที่ข้างธกสน่ะ ก็จะมีอยู่ สามต้นนะครับ แต่ละต้นนี่ดกดกมากที่บ้านที่บ้านใหญ่ที่บ้านใหญ่นะ ลูกมะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ยดกมาก ดกจนกิ่ง กิ่งค่อนข้างจะ อ่าล้าเลยทีเดียว เดี๋ยวหลังผมไปแล้วผมจะ ถ่ายภาพมาให้ดูนะครับเอาภาพนำภาพมาฝาก นะครับ แต่ว่า มันจะแพ้เชื้อ ตรงเนี้ยมันจะแพ้เชื้อราดำ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเรือดำอาราดำเนี่ยมีมาก นะครับ มีมาก ทำให้ต้น ทำให้ลูกก็ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่ นะครับ เยอะเท่าไหร่ แต่ว่า ประกอบกับ วัวเนี่ยมันจะชอบกินนะครับ มันจะชอบกิน มะม่วงหาวมะนาวโห เมื่อก่อนเนี่ยเวลาคนงานเข้ามาเนี่ย คนงานเกี่ยวข้าวบางคนงาน ไถนาบ้างเขามาถึงปุ๊บเนี่ย เขาจะมาจองกินไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ เม็ดไอ้หมาก ของมะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ยเขาก็กินเขาก็ชอบกิน แต่ว่าสิ่งถ้ามะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ย ถ้าเราเก็บได้เป็นจำนวนเยอะเนี่ย เราก็เอาไปทำแช่อิ่มอร่อยครับ ทำแช่อิ่มอร่อยมาก แล้วก็สามารถทำขายได้ด้วย เป็นเป็นสินค้าได้ด้วยนะครับ อ่า เนี่ยก็ก็ ก็พอได้กินนะครับพอได้กิน แต่ถ้าใครอยากกินเนี่ยมาเก็บกินได้เลยนะครับ อ่าผมไม่ได้หวง นะครับ ไม่ได้หวง อ่าพี่น้องอยากจะ กินก็เก็บกิน แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยจะ ให้เก็บไปฝากก็ยัง ก็จะเก็บให้อยู่แล้วครับ อ่า ตื่นเช้ามาเนี่ยที่บ้านที่บ้านผมเนี่ย แม่กระต้อยเนี่ย อ่าคุณหรือคุณแอชวลาเนี่ยเขาก็ จะทำมะม่วงหาวมะนาวโหเอามาปั่นทุกวัน แล้วกินอ่าเนี่ย ปั่นซึ่ง ซึ่งก็ก็ ท่านใส่ผลไม้หลายๆอย่างแต่หนึ่งอย่างในนั้นก็คือ ลูกมะม่วงหาวมะนาวโห อ่ามันก็ก็ได้กิน เราก็กินกันทุกวัน สุขภาพก็แข็งแรงครับสุขภาพแข็งแรง อ่า อ่า นะครับ อ่า โอ้ผมผมจะรำคาญกับเชื้อราเนี่ย เดี๋ยวจะลองถามที่ว่าจะเอา ยาอะไรฉีดดีแต่ก็ไม่ค่อยอยากฉีดนะครับ สาสาเหตุว่าอยากฉีดเพราะว่า เราต้องต้องเก็บไปบริโภคเลยครับเก็บไปกินถ้าเป็นยา ฆ่าเชื้อราเนี่ย มันเป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือเปล่าไม่รู้ อ่าเครื่องมันบอกว่าแบตต่ำ นะครับมันก็แบตคงต่ำจริงๆแหละนะครับ อ่าตอนนี้เดี๋ยวจะไปดูพาไปดู ต้นมะนาวบ้างนะครับในอยู่ในสวนอินทผลัมนี่แหละก็มีต้นมะนาว ออกลูกก็ดกพอสมควรนะครับ ดกพอสมควร อ่า ทั้งสวนเนี่ยผลไม้ ที่ที่ใช่ไหมว่ามะม่วงหาวมะนาวโห มะนาวอามะนาวเนี่ย คือเราก็ไม่ได้เก็บขายเลยนะครับ อ่า คนที่คนงานที่อยู่กับเราเนี่ยหรือใครอยากจะจะได้ก็เก็บไปเลยครับเก็บไปเลยไม่ได้ห้ามนะครับต้นนี้ก็ ก็มีลูกดกเลยครับก็มีลูกดก พอสมควรนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยลูกมะนาว ดกพอสมควร นะครับดกพอสมควร อ่า อ่าก็ ก็มีลูกแต่ว่าสิ่งที่ผม ไม่ชอบไม่ชอบใจอยู่อย่างคือมันมีมันมีเพลี้ยนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยคือตัวเพลี้ย ซึ่ง ลูกมันก็ไม่ค่อยโตนะครับเนี่ยแล้วแล้วแล้วลูกมันก็จะเป็นเพลี้ยทำให้ ไม่น่ารับประทาน นะครับ อ่า นี่คือต้นแรก เรามีหลายต้นก็ตายไปหลายต้นแล้วล่ะนะครับตายไปหลายต้นแล้วล่ะ นะต้นนี้ก็ ต้นนี้ก็ อ่ นี่ก็ มีลูกพอสมควรนะครับมีลูกพอสมควร อ่ามีลูกพอสมควรฮะ ก็มีลูกพอได้กินกันอยู่หรอก ถ้าใครอ่า ต้องการก็ถ้าผ่านมาแวะก็อยากได้ก็มาเก็บเอาเลยครับมาเก็บเอาเลย ผมก็ไม่ไม่ทำอะไร อ่าคุณ ชวลาหรือแม่กระต้อยเนี่ย ท่านก็จะเก็บไป เอาไปถวายพระเอาไปถวายวัดให้โรงงานโรงครัวเขาเอาไปทำอาหารถวายพระ ก็ก็ทำอยู่หรอกครับ ทำอยู่หรอก ต้นนี้ก็มีต้นนี้ก็ <coughs> ลูกดกพอสมควรแต่ที่ตัดเนี่ย ที่ตัดต้นมันเหลืออย่างเงี้ยกระรกกระแดกอย่างเงี้ย เพราะว่าสาเหตุคือ สาเหตุคือจะมีหนอน มีตัวหนอนเนี่ย ปีตัวหนอนเนี่ยมากัดชายลำต้นนะครับ นี่ลูกอุ้ย ลูกก็โตพอสมควรใช่ไหมครับ ลูกก็โตพอสมควร นะ เนี่ยลูกก็โตพอสมควร ขอเดี๋ยวจะไป ทำโซดามะนาวกิน อ่าโซดาผสมมะนาวกิน รักษาสุขภาพได้ รักษาสุขภาพได้อันนี้ก็ อันนี้ก็ก็มี แต่ต้นนี้โดยปกติลูกใหญ่ลูกใหญ่ขนาดนี้ล่ะ หรือใหญ่กว่านี้อีกนะครับ อ่าแก่แล้วก็มีนะครับ ต้นนี้ก็มีลูกดกนะครับลูกดก แต่ว่าเนี่ย ลูกยังเล็กๆอยู่ลูกยังเล็กๆอยู่ ลูกยังเล็กๆอยู่ นะฮะลูกยังเล็กๆอยู่ ก็ลูกอยู่สูง อยู่สูงก็ไม่ไม่เก็บ ร้อนมันร่วง นะครับ ต้นนี้ก็พอจะมีลูก ต้นนี้ก็พอจะมีลูกนะครับพอจะมีลูก เอาไปทำ โซดามะนาว นะครับไปทำโซดามะนาว นะครับ ก็ เดี๋ยว เก็บไปเผื่อจะ เอาไป ทำโซดามะนาวหรือถวายพระก็ได้ นะครับ เอาไปทำโซดามะนาวถวายพระ แต่ว่าจะเอาไปให้โรงครัวที่วัดนั่นแหละ นะครับ ต้นนี้ก็มีลูกเยอะอยู่ แต่ต้นนี้ความจริงแล้วลูกสวยมาก ลูกสวยมากนะครับลูกสวย นะครับ เนี่ยเห็นไหม ลูกสวย อืม ก็มีบนต้นก็ยังมีลูกอยู่นะครับ มีลูกทุกต้น ออกหมากให้ได้ชมทุกต้น แล้วก็ แล้วก็ นี่ก็จะมีลูก <laughs> ลูกก็ก็ก็ดกอยู่ก็ดกอยู่ แต่ปัญหาคือ คนคนดูแลเขา รดน้ำน้อยไปหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ที่สำคัญก็คือมี มีเชื้อราดำเหมือนกัน เชื้อราดำนะครับ เอ่อ จะมีปัญหาก็เป็นเชื้อรานี่แหละ นะครับ ทุกต้นที่ผ่านมา ก็จะมีลูกหมด ต้นนี้มีลูกไหม ต้นสุดท้ายมีลูกไหม มีไหม ต้นนี้ เออ สงสัยจะผิดหวังไม่มีลูก เพราะว่าต้นนี้เป็นโรคต้นที่ สุดท้าย ต้นสุดท้าย มีไหมล่ะลูกอะลูกลวกไปหมดแล้ว ลวกหมดแล้วเหรอ ลวกหมดแล้วเหรอ ไม่ได้กินเลยเหรอ เออถ้าไม่ได้กินนี่ฟันทิ้งนะ <laughs> อ่าอ่าวันนี้วันนี้ก็เอาขอลงคลิปแค่นี้ วันนี้อ่าพาชม สวนมะนาวทั้งมะม่วงหาวมะนาวโหและมะม่วงและมะนาวจริงๆ มะนาวจะอยู่ในสวน มะม่วงหาวมะนาวโหอยู่ข้างนอก อยู่นอกสวน อ่าก็มีอยู่ ที่ที่ที่นี่มีสองต้นแต่ปลูกไว้เยอะนะ อ่าปลูกไว้ตามบริเวณสวนเนี่ยตามบริเวณสวนเนี่ย เนี่ยตามชายสวนเนี่ยตามชายสวนเนี่ยปลูกไว้เยอะ แต่ว่า ถึง ช่วงหนึ่ง มันก็จะตายไปเพราะว่ามันแล้ง นะครับฝนไอ้ฝนไม่ตก นะครับมันก็แห้งแล้งเอา <coughs> เอาวันนี้ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ